เราก็ได้ย้ายที่ใหม่นะครับ มาวัดป่าหวายนะครับ แต่ตรงนี้ แต่ตรงนี้ผมไม่ได้เกตนะครับ อันนี้มีคูโบต้ามาเกตนะครับ เอานี่นะ
ตรงเลยตรงไปนู่น ย้ายย้ายผมเข้ามา
นี่เลยใช่ไหม
ตรงเลยตรงเลย
เอา เอาเลยเอาเลย คูโบต้าตัวแรงวันนั้นนะครับ ที่กั้นน้ำวันนั้นนะ
เลย
วันนี้ดูคูโบต้าครับ ทุกวันดูฟอร์ด วันนี้ดูคูโบต้าตัวแรงบ้าง
แจ๋ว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 บอบอบอเดี๋ยวจะไปต่อ แจ๋วแจ๋วต่อได้ไหม
วันที่กันน้ำก็คันนี้นะครับ หลังจากเนื่องจากรถไถเราพังนะครับ อันนี้ก็มาดันเกตที่วัดอีกนะครับ นี่คนแจกตั๋วนะครับ <laughs> นี่ปลาชัยเกตเองครับ โอ้ โอ้โห โหดมากโหดมากโอ้โห สุดยอด เบอร์ตัวแรงตัวแรง เอาเฮ้ยเฮ้ยไปเลย ขวาเลยขวาเลย มานี่เลยมานี่เลย เดินหน้าไหมเดินหน้าไหม ชิดขวาหน่อย แรงครับตัวนี้แรง โอ้ โอเค เอาเลยเอาเลย ผมก็จะเดินลำบากหน่อยครับว่ามีน้ำด้วย น้ำมึงจะลดนะครับ เฮ้ย มาเรื่อยๆเว้ย เออ คนแจกตัวบอกมาเรื่อยๆครับ
มาเรื่อยๆ
ไปแล้ว ตัวแรงตัวแรง
ป่าหรือกระถิ่น
ต้องรีบให้เสร็จพรุ่งนี้เลยนะครับ
กระถิ่นหรือพระป่าวะ
ป้าป่า <laughs> ต้องลงกระถินหรือพระป่าเนี่ยโอ้
เฮ้ยพระกฐินหรือพระป่าเนี่ย
ย
ฮะ พระป่าหรือกฐิน เอ๊ะ
<laughs> ไปบอกเขาพระป่าจะได้โอ้ตาย ตายตายตาย
ขอโทษทีขอโทษที
โทษทีนะครับ กฐินมาพรุ่งนี้นะครับ ไปบอกว่าพระป่าใช้ได้ แล้วแฟนคลับก็ด่าเอาครับ
เออ ลูกมันบอกลูกเล่นลูกเล่นหยอกหยอกหยอก
<laughs> หยอกครับเขาว่าหยอก กล้องก็สั่นมือคนก็สั่น นี่ครับมีแต่น้ำเต็มไปหมดนะครับ นี่เราจะจะเทหินขึ้นมาตรงบันไดครับโค้งมานี่นะครับ นี่ครับมีแต่น้ำนะครับ ก็มีคนมาให้กำลังใจเยอะนะครับ เยอะข้างๆให้กำลังใจครับ มาแล้วครับไปท่อใหญ่ <coughs> เก็บง่ายท้อง มาแล้ว ฮะ ฮะ นี่นะ โอเคโอเค นึกว่าให้ไปนู่น มันจะสะท้อนแดดนะครับมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มา มาเลยตรงมาเลย เอาเอา วู้ ท่อใหญ่ครับหม้อก๋วยเตี๋ยว ย่างยากเว้ย โอ้โหหงายท้อง โอ้ โดดเป็นกบเลยเว้ย ไปไปไป ถ่ายแล้วท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว เอาหินมาลงให้วัดนะครับ ดูครับโอ้โห ลองให้ดูครับ
โน่นพ่อมึงอยู่เลย เฮ้ยเร็วมาดูดิ ได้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  มันบ้าเนี่ย
โอ้โห
ไปแล้ว